สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมาพร้อมกับเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งสั่งมาใหม่เลยนะฮะ เป็นอุปกรณ์วัดอุณหภูมิชื่อ Dahua ยี่ห้อเขาคือ Dahua นะครับ ผมสั่งมาเนี่ยรับรองว่าเป็นล็อตแรกๆ เป็นใหม่มากเลยตัวนี้ใหม่มากนะครับของของประเทศเรา ตัวนี้วัดอุณหภูมิเดินเข้าไปปุ๊บวัดทันทีนะครับ ผมสั่งมาเนี่ยจะไปติดตั้งให้กับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเขาเนี่ยก็เป็นขาตั้งเนี่ยผมสั่งมาพร้อมขาเลย เวลาเราไปติดตั้งเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงงาน หรือร้านอาหารต่างๆนะครับเนี่ยยกอุปกรณ์ตัวนี้ไปตั้ง อันนี้ผมไม่ได้ เดินสายอะไรเลยนะครับ ก็คือเอาอุปกรณ์ไปตั้ง มีสายไฟเส้นหนึ่งเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย ตัวนี้ความแม่นยำสูงด้วย บวกลบ ศูนย์จุดสอง องศา แล้วก็ทำงานง่ายนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บใช้งานได้เลย มี ตัวแจ้งเตือนด้วยว่าให้เราใส่หน้ากาก ถ้าเข้าไปเนี่ยเขาแจ้งอุณหภูมิเสร็จปุ๊บเขาจะบอกเลยว่าคุณใส่หรือไม่ใส่หน้ากากนะครับ หรือ บางหน่วยงานบางบริษัทบอกว่าต้องการคนต้องการอุปกรณ์เนี่ยที่เอาไปลงเวลาทำงาน ตัวนี้เขาสร้างมาเพื่อสิ่งนั้นเลยก็คือเอาไว้สำหรับลงชื่อพนักงานนะครับ เวลาพนักพนักงานเดินเข้าไปนะครับเขาจะบอกเลยว่าชื่ออะไรนะครับไข้อุณหภูมิเท่าไหร่มีไข้ไหมนะครับใส่หน้ากากหรือไม่ แล้วก็เก็บเป็น database นะครับเก็บเอาไว้ได้หลาย record ตัวนี้ ได้ถึง หนึ่งแสน ใบหน้า หนึ่งแสน ใบหน้านะครับถือว่าเยอะมากนะฮะแล้วก็ record ได้เยอะมากจริงๆ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าภายในเขาทำอะไรบ้างรูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ผมจะทดสอบนะครับความไวซึ่งผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าอันนี้ผมทดสอบในห้องนอนซึ่งแสงเนี่ยมันจะ น้อยนิดนิดนึงนะฮะ เครื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำงานในระยะหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะปิดหน้าจอนะครับพอเราเดินไปใกล้ๆเดี๋ยวเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติเองแล้วก็ทำการวัด อุณหภูมิ ทันทีเลยนะครับหลังจากเขาตื่นมาอันนี้ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สภาพแวดล้อมตอนนี้แสงมันน้อยนะครับผมจะให้ดูความไวนะครับ นะครับอันนี้เขาบอกว่าเราไม่ใส่หน้ากาก นะฮะ ผมรู้สึกว่าในที่แสงน้อยแบบนี้เขาถือว่าทำงานได้โอเคในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้จะทดสอบใส่หน้ากากนะครับ เห็นไหมครับ ไวมากเลยครับ จะขึ้นว่า successful ทันที เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในระยะของกล้องเขาจะทำงานทันที successful ฮะ ผมเอาหน้ากากออก เห็นไหมครับ stranger กับ no mask นะครับ
Please wear your face mask.
อีกครั้งนะครับ เราจะลองใส่หน้ากากแล้วเดินเข้าหา ระยะที่เหมาะสมนะครับ ประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ถึงหนึ่งเมตร เห็นไหมครับ ไวมากนะฮะ ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะไวเลยครับ นี้อยู่ไกลมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ จำลองการเดินเข้าอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยฮะ ต่อไปผมจะเป็นการแนะนำตัว interface นะครับของตัวอุปกรณ์นะฮะ สังเกตว่าตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้ากล้องเขาเนี่ยเขาวัดอยู่ตลอดเวลา นะครับ ขึ้นอุณหภูมิตลอดเวลา แบบ Active ไวมากนะฮะ แต่อาจจะแจ้งเตือนว่ายังไม่ขึ้นว่า successful เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ ซึ่งเราไปตั้งค่าได้ครับว่าจะให้เขาตรวจสอบหน้ากากหรือเปล่า อันนี้ผมได้มีการลงทะเบียนใบหน้าไว้แล้วนะครับ จะเข้าไปหน้าหน้าจอแอดมินให้ดู อันนี้เป็น ตัว main เมนูหลักของเขานะครับ สังเกตว่าจะมี user access connection system ยู เอส บี feature record auto test system info หลักๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะลงทะเบียนพนักงานใหม่เนี่ย เราก็ไปที่ user ครับ กด new user เราใส่ชื่อใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวเมนู face เนี่ย เราก็ให้พนักงานเขาเนี่ยมาลงทะเบียนกับตัวเครื่องนี้เลย เขาจะทำการถ่ายใบหน้านะครับ ก็เป็นการว่าลงทะเบียน พนักงานใหม่เรียบร้อย เราสามารถที่จะทำ category ทำเป็นกลุ่มให้กับลูกค้าได้ให้กับ พนักงานของเรานะครับ พนักงานของเรา อันเนี้ยมันจะมีตอนนี้ผมแบ่งไว้แค่ user กับ admin นะครับ จริงๆแล้วเราแบ่งได้ได้หลายประเภทนะครับ Access นี้ตัวนี้สามารถที่จะไปสั่งเปิดประตูปิดประตูได้นะครับ กรณีที่ สแกนใบหน้าแล้วให้ปลดล็อกประตูแม่เหล็กอะไรประมาณนั้น Connection ตัวนี้ Wi-Fi ด้วยครับ ไม่ต้องเดินสายแลนนะครับ แต่ถ้าติดตั้งจริงยังไงผมก็แนะนำให้เดินสายแลนนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกอ่าอันนี้ผมเข้ามาใน System นอกนั้นจะเป็นพวกตั้งค่า Face Parameter พวกนี้จะตั้งค่าความถี่ ตัวแปรต่างๆของแสงนะครับ ว่าสถานที่อยู่ outdoor หรือใน indoor mask mode ไหมนะครับ จะ หน่วยวัดจะเป็นองศาหรือฟาเรนไฮต์นะครับเนี่ยอันนี้ก็ รายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ ตั้งค่าเสียง ตั้งค่าการฟิวแสง ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ สีขาวๆนี้ จะ Reboot Factory Reset อยู่ในตรงนี้หมดเลยนะครับ อ่า ยู เอส บี จริงๆแล้วเนี่ยด้านหลังเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเอา ยู เอส บี มาเสียบเพื่อดึงข้อมูลพนักงานได้ แต่ว่ายังสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi พอเราได้ ไอ พี เขาแล้วเนี่ยเราพิมพ์ ไอ พี เข้าไปใน คอมพิวเตอร์แล้วเราก็ดึงได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเราจะยืนยันตนในการใช้ใบหน้าอย่างเดียวนะครับ เราใช้บัตรได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของการแตะบัตร นะครับ แต่ว่าใช้สแกนลายนิ้วมือไม่ได้ตัวนี้ไม่รองรับนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรฮะ ผมว่าตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรครับ all in one all in one ของตัว Access Control ถ้าเราไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ Access Control เราก็ ใช้วัดอุณหภูมิได้ เพราะว่า เมื่อกี้วิดีโอดูไปแล้วว่าไวมากนะครับ เดินเข้ามาใกล้ๆก็ทันสแกนทันทีนะครับ ยังไงก็ ลองเป็นเป็นตัวเลือกในการพิจารณานะครับ ขอบคุณมากครับ